จะเป็นยังไงเมื่อเปลวไฟของอนิเมะ Shonen ในยุคสมัยนี้ ดันไม่ใช่สีแดงที่ร้อนแรงเหมือนดั่งเคย แต่กลับเป็นประกายไฟสีฟ้าอันอบอุ่น ที่จะมาผลักดันทุกความมุ่งมั่น และพานึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาอันหอมหวาน ในยุคสมัยแห่ง Coming of Age กันอีกครั้ง กับอนิเมะอย่างเรื่อง
少しでもボールに触っていたいんだよね。全国諦めたくないなって。
やるって決めたんだ。俺もこの夏インターハイ行こうって。
Bluebox กล่องรักวัยใส เปิดมาก็บิวอัพเซเวอร์วังอลังการกันเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกครับ ก็แค่ผมดูมาแล้วและรู้สึกประทับใจมากเป็นพิเศษ จนอยากที่จะทำคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆ เพื่อจะได้เจอเรื่องราวความประทับใจที่แปลกใหม่ ที่มีให้กับอนิเมะเรื่องนี้ก็เท่านั้นเองครับ แล้วตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่นั้น ตัวอนิเมะก็เพิ่งจะ on air ไปได้แค่หนึ่งในสามของเรื่องเท่านั้นเองครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกหรือลง detail มากสักเท่าไหร่ หอมหวานกลมกล่อมกำลังดี ไม่ว่าจะเป็นซีนรักโรแมนติกของคู่พระนางเอง หรือเมื่อมันเริ่มที่จะรู้สึกว่ามันเลี่ยนจนเกินไป ตัวอนิเมะก็จะตัดสลับมาที่ฉากกีฬาต่อ ทำให้ทุกอย่างของเรื่องนี้มันดู balance ลงตัวกันไปหมดเลยนะครับ แบบนี้จะไม่ให้ประทับใจได้ไงล่ะครับเนี่ย
いってらっしゃい。
行ってきます。なんか夫婦みたいだな。
แต่ก่อนที่จะพูดคุยกันมากไปกว่านี้ ผมก็ขอพูดถึงเนื้อเรื่องสั้นๆสักนิดหนึ่งนะครับ ให้กับท่านที่กำลังสนใจ หรือยังไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้กันมาก่อน โดยเรื่องราวและ setting ของ Bluebox นะครับ ก็จะพูดถึงโรงเรียนมัธยม ที่ผลักดันด้านกีฬาเป็นพิเศษ โดยจะโฟกัสไปที่ไทกิอินุมาตะ นักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่หนึ่ง แล้วก็ยังเป็นสมาชิกชมรมแบดมินตันชาย ที่ฝีไม้ลายมือก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ตัวของเขานะครับก็พยายามที่จะมาโรงเรียนก่อนใครในทุกๆเช้า เพื่อเพียงหวังว่าจะได้พบรุ่นพี่จีนัตสึเอสจากชมรมบาสเกตบอลที่ตัวของเขานั้นแอบชอบ แต่ก็ด้วยความเก่งรอบด้านของเธอ ดันกลายมาเป็นกำแพงต่อความรู้สึกอันสูงลิบจนทำให้ตัวเอกของเรานั้นจะต้องพับเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้
人気の二の字もない。
แต่จู่ๆเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อรุ่นพี่จีนัตสึดันเป็นลูกสาวของเพื่อนแม่ซะงั้น แล้วก็ดันมีเหตุจำเป็นให้ต้องย้ายมาอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับตัวเขา ทำให้ไทกิเริ่มกลับมามีหวังขึ้นอีกครั้ง แต่เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะไปยืนในระดับเดียวกันกับรุ่นพี่จีนัตสึให้ได้ก่อน ไม่งั้นเขาคงไม่กล้าที่จะบอกความในใจนั้นออกไป
大輝くんなら大丈夫だよ。
好きな人の言葉はこんなに簡単に信じれる。
เอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ คะแนน ไม่รู้จะหักคะแนนจากส่วนไหนเลยครับ ครบรสและ perfect มากเลยจริงๆ ให้กลิ่นอายคล้ายๆกับเรื่องจิฮายะฟุรุแบบสุดๆ ที่เลือกนำเสนอเส้นเรื่องด้วยความเรียบง่ายและ simple และค่อนข้างที่จะ relate กับชีวิตจริงของคนเรามากที่สุดเลยนะครับทำให้ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมอนิเมะเรื่องนี้ถึงทำให้หลายคนอินเป็นพิเศษ นั่นก็รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ส่วนจังหวะในการดำเนินเรื่องก็สามารถเรียบเรียงออกมาได้อย่างมีชั้นเชิง สนุกและลุ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ โดยการหยอด conflict หรือปมปัญหาต่างๆ ในช่วงท้ายของทุกๆตอน มันทำให้ผมติดหนึบเหมือนกำลังเจอของเล่นชิ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนั่นแหละครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่เป็นหมัดฮุกโดนใจผมได้อย่างเต็มเป่า นั่นก็คือมุมมองในการเล่าเรื่องนั่นเองครับ ที่ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของตัวละคร อย่างรุ่นพี่จินัตสึมากจนเกินไปทำให้เรายังได้ลุ้นมโนตามและคอยเอาใจช่วยกับโมเมนต์น่าจิกหมอนของทั้งคู่กันนะครับ
もしかしてそれ、今週のジャンプ？引っ越しでバタバタしてて、今週まだ読めてないんだよね。
近っ。
แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอวยเรื่องนี้มาทั้งหมดนั้น มันก็เป็นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องราวความน่าสนใจทั้งหมดครับ ก็เพราะว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่นั้น มันมาอยู่กับน้องนางเอกตัวจริง อย่างอมวยคินะนั่นเองครับ คนอะไรสวย friendly น่ารัก นี่สินะออร่าแห่งความเป็นนางเอก
何すんだよ。
挨拶挨拶。
แถมยังเป็นแก๊งเพื่อนก๊วนเดียวกันกับเจ้าไทกิซะด้วยสิ และยังเป็นนักยิมนาสติกหญิงมือวางระดับประเทศ มีแต้มต่อเนื้อกว่าเห็นเห็นดีกรีมากมายขนาดนี้ เอาน้องไปเป็นนกได้ยังไงวะเนี่ย เสียของวะครับ แต่ story ของน้องก็แอบน่าสงสารอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ส่วนตัวผมที่ชอบเชียร์มวยรองอยู่แล้ว ก็ขออยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะอย่างเรื่อง Bluebox กล่องรักวัยใส สำหรับใครที่รับชมเรื่องนี้กันมาแล้ว มีความเห็นหรือรู้สึกยังไงกันบ้าง ประทับใจหรือไม่ประทับใจเรื่องนี้ยังไง มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย